อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัศศอลิมีน อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดะอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบัลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกีฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในการนำหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าอัดดูรูซุนเยามียะห์มินัสซุนันวัลอะห์กามิชชะรอียะห์ เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมบทเรียนต่างๆในแต่ละวัน ในการอ้างอิงแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพูดถึงบทบัญญัติต่างๆที่มีหลักฐานอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีการรวบรวมสามร้อยสามสิบบทเรียนด้วยกันเพื่อที่จะเป็นการอ่านให้กับ บรรดาผู้ที่มาละหมาดในมัสยิด ในแต่ละวัน จนกระทั่ง หมดในแต่ละรอบปีก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราเข้าสู่ในบทเรียนที่สามสิบ ส่วนหนึ่ง จากจรรยามารยาทในการให้สลาม ในสาระประเด็นที่สองนั่นก็คือ มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่พูดถึงในเรื่องของการสลาม ประเด็นในเรื่องของการสลามถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะ ลงรายละเอียดมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หาก เรามาศึกษาในเรื่องของการให้สลามการทักทายในหลักการศาสนาอิสลามเราจะพบว่า อิสลามนั้นให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์ ของการทักทายการพบปะกันเนี่ยเยอะมากหลายประเด็น และ อีกหลายๆประเด็นที่เรานั้นไม่ได้นำเสนอก็เยอะมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บทว่าด้วย จรรยามารยาทเนี่ยบรรดานักวิชาการ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมองว่า จรรยามารยาทในหลักการศาสนาอิสลามถือว่าเป็นประเด็นที่พูดถึงในเรื่องของภาคส่งเสริม แต่บรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านก็ได้แยกย่อย บางครั้งในเรื่องของจรรยามารยาทในอิสลามถือว่าเป็นภาคบังคับเช่นเดียวกันเช่น การรับประทานอาหาร โดยการกล่าวบิสมิลลาห์หรือด้วยกับการ กินหรือการดื่ม ด้วยกับการใช้มือขวา หลายต่อหลายประเด็นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่บรรดานักวิชาการมองว่าจรรยามารยาทนั้น มันจะต้องพิจารณาจากหลักฐานที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ใช้เป็นคำสั่งต่างๆโดยการใช้สำนวนที่เคร่งครัด ก็บรรดานักวิชาการถ้าหากว่าเราเจาะลึกในเรื่องของจรรยามารยาทเนี่ยก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ น่าศึกษาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อย่างเช่นการให้สลามนั้นถือว่าส่งเสริมให้กระทำบรรดานักวิชาการบางท่านถึงขั้นเป็นวาญิบพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน และประเด็นต่างๆที่แยกย่อยออกมาก็เยอะมากการรับสลามถือว่าเป็นวาญิบ การที่จะเพิ่มในบทสำนวนต่างๆอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ถือว่าเป็นซุนนะห์ โดยในเรื่องของการสลาม ถือว่าถ้าหากว่าเราศึกษาลงรายละเอียดสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐาน ก็สามารถที่จะศึกษาแบบพื้นฐานไปก่อน เมื่อศึกษาในเรื่องของประเด็นในเรื่องของการสลาม พื้นฐานหมดแล้ว ก็สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาในเรื่องของประเด็นที่ลงรายละเอียดในเรื่องของการสลาม เพราะในเรื่องของการสลามที่ผมได้เกริ่นในข้างต้นก็คือเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะมีข้อมูลเยอะ และมีหะดีษมากมายหลักฐานอัลกุรอานก็เยอะมาก ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเรามาดูหลักฐานที่พูดถึง ในเรื่องของการสลาม ใครบ้างที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเริ่มใครคือผู้ที่เริ่มก่อนในการให้สลามหะดีษบทนี้ก็เป็นหะดีษที่มาฉายภาพให้เราเห็นว่า ผู้ที่จะให้สลามเนี่ย คือกลุ่มใดคือใคร ที่จะต้องเริ่มก่อนหะดีษรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านรอซูลได้กล่าวว่ายูซัลลิมุรรอกิบุอะลัลมาชีวัลมาชีอะลัลกออิดวัลกอลีลุอะลัลกะซีรมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีรหัสหะดีษหกสองสามสี่และในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษสองหนึ่งหกศูนย์ ท่านนบีได้กล่าวว่าผู้ที่ขี่ยานพาหนะ ต้องให้สลามแก่ผู้ที่เดินและผู้ที่เดินจะต้องให้สลามแก่ผู้ที่นั่งและผู้ที่มีจำนวนน้อยให้สลามแก่ผู้ที่อยู่ในจำนวนมากหมายถึงว่าคนที่มีจำนวนน้อย พบกับคนที่มีจำนวนมากเราจะต้องให้สลาม แก่คนที่มีจำนวนมาก หะดีษบทนี้ก็เป็นหะดีษที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันในสายรายงานที่บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีได้กล่าวว่าวะศอกีรุอาลันกาบีรคนที่มีอายุน้อยจะต้องให้สลามแก่คนที่มีอายุมาก หะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันถือว่าเป็นจรรยามารยาทสำหรับเด็ก ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรือไม่รู้สิทธิแก่ผู้ใหญ่เนี่ย หากเขาไม่รู้จริงๆ ในหะดีษก่อนเราก็ได้พูดถึงว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นการถ่อมตนสำหรับคนที่มีอายุเยอะเห็นเด็กๆเพื่อที่จะให้คุ้นชินกับแบบอย่างการทักทายในหลักการศาสนาผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะเริ่มได้เพื่อเป็นการถ่อมตนเพื่อเป็นการให้เกียรติกับเด็กๆเด็กได้รู้สึกว่า ผู้ใหญ่ยังให้เกียรติเลยทำไมเด็กไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบางครั้งการที่เราลดในสิทธิบางอย่างเพื่อเป็นการสอนให้คนอื่นนั้นได้รู้ก็เช่นเดียวกันก็ถือเป็นกลยุทธ์หนึ่งก็ถือเป็นแบบอย่างหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นแบบอย่างเอาไว้ มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รักพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนที่เริ่มในเรื่องของการสลามก่อนหะดีษบทนี้ก็เป็นหะดีษที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันไม่ได้เจาะจงว่าใครใครที่เริ่มก่อน เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่อะไรอัลลอฮ์รักที่สุดดังที่มีหะดีษที่รายงานจากท่านอบีอุมามะอันบาฮิลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะเอาลันนาซิบิลลาฮิ มันบะดะอะฮุมบิสสลามอัครญะฮุอบูดาวูดวะติรมิซี หะดีษที่รายงานจากท่านอุมามะอันบาฮิลี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริง บุคคลที่ใกล้ชิดที่สุด นั่นก็คือบุคคลที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือบุคคลที่เริ่มสลาม ให้แก่พวกเขาก่อน ไม่ว่าใครก็แล้วแต่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้บ่งบอกถึงอะไรไม่จำเป็นว่าจะเป็นเด็กให้สลามแก่ผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ให้สลามแก่เด็กหรือผู้ที่ขี่ยานพาหนะให้สลามแก่ คนที่เดินแต่หะดีษบทนี้เนี่ยบ่งบอกว่าใครที่เริ่มก่อนในการให้สลามเขาคือผู้ที่จะใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นการให้สลามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกฎเกณฑ์ในคราวก่อนกฎเกณฑ์ในหะดีษในข้างต้นเนี่ยถือว่านี่คือกฎเกณฑ์แต่ สำหรับหะดีษที่สองเนี่ยบ่งบอกถึงอะไร เมื่อเรารู้ถึงความสำคัญ ผลบุญต่างๆการที่เรานั้นฉวยโอกาสในการเริ่มก่อนเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีเช่นเดียวกัน หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดและติรมิซี ในหนังสือของอิหม่ามอบูดาวูดรหัสหะดีษห้าหนึ่งเก้าเจ็ด และท่านอิหม่ามอันนะวะวีได้กล่าวในหนังสือริยาดุสศอลิฮีน ในลำดับหะดีษสามสองหกหรือหน้าที่สามสองหกเป็นสายรายงานที่ถูกต้อง และในหนังสือติรมิซีสองหกเก้าสี่ ท่านอิหม่ามอัตติรมิซีท่านได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้อยู่ในสถานะฮะซันท่านอัลบานีได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มีสายรายงานซอฮีฮ์อยู่ในหนังสืออันกะลิมุตตัยยิบ รหัสหนึ่งเก้าแปดต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีหะดีษบทหนึ่งเช่นเดียวกันที่สำคัญเช่นเดียวกันรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุฟีหะดีษินมุซีอศอลาติฮิอันนะฮูจาอะฟะศ็อลละซุมมะจาอะอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซัลลัมะฟะรัดดะอะลัยฮิสสลาม หะดีษบทนี้ก็ถือเป็นหะดีษที่มีความสำคัญพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของวิธีการละหมาดที่ถูกต้องนั่นก็คือหะดีษุลมุซีเป็นหะดีษที่โด่งดังมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของอะไรการละหมาดที่ถูกต้องเลย ชายคนนี้เนี่ยมาแล้วก็ ละหมาดแบบลวกๆไม่ได้ให้ความสำคัญหลังจากนั้นชายคนนี้ก็ไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และสลามให้กับท่านนบี ท่านนบีก็รับสลามทุกครั้ง ท่านนบีพอรู้ว่าการละหมาดของเขาเนี่ยเป็นละหมาดที่ไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ความปราณีตในแต่ละอิริยาบถต่างๆในการละหมาดท่านนบีก็อิรญะ ฟะศ็อลลิฟะอินนะกะลัมตุศ็อลลิ จงกลับไปไปเริ่มใหม่ และจงละหมาดใหม่เพราะแท้จริงท่านยังไม่ได้ละหมาด ฟะรอจาฟะศ็อลละซุมมะจาฟะซัลละมะอะลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชายคนนี้ก็กลับไปใหม่และไปละหมาดใหม่แล้วก็มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อเวลามาหาท่านนบีพี่น้องสังเกตให้ดีว่าชายคนนี้เนี่ยมีมารยาทถึงแม้ว่าบางอย่างท่านก็จะไม่ได้รู้ในเรื่องของกฎเกณฑ์ในเรื่องของการละหมาดแต่ในเรื่องของการสลามเนี่ยท่านมีมารยาทท่านมาหาท่านนบีแล้วก็มาสลามทุกครั้งแก่ท่านนบี เป็นเช่นนี้อยู่สามครั้งคิดดูพี่น้องผู้ที่มีหมานสลามเมื่อไปละเมื่อเวลา ไปหาท่านนบีก็สลามทุกครั้งทั้งๆที่ระยะเวลา หรือช่วงเวลาเนี่ย ไม่ใกล้ไม่ไกลนักหะดีษบทนี้ก็ถือเป็นหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีรหัสหะดีษเจ็ดห้าเจ็ด ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีหะดีษบทหนึ่ง ที่พูดถึงในเรื่องของความสำคัญของการสลามถึงแม้ว่าเราจะเดินไปด้วยกันเมื่อเวลาพบกับสิ่งกีดขวางแล้วก็ทำให้เรานั้น จาก จากออกกันหรือว่า แยกย้ายกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งเมื่อเวลาพบเจอกันเราจะต้องให้สลามอีกครั้งหนึ่งมีหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานพาดพิงไปยังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่าอิซาละกียะอะฮะดุกุมอะคาฮุฟันยุซัลลิมอะลัยฮิเมื่อเวลาคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านพบปะกับพี่น้องของ เขาจงให้สลามแก่เขาฟาอินฮาลัตบัยนะฮุมาชะญะเราะตุนเอาจิดารุนเอาฮะญะรุน เมื่อ มีสิ่งกีดขวางขวางกั้นระหว่างสองคนเมื่อเวลาเดิน เดินไปด้วยกันและมีสิ่งกีดขวางขวางกั้นและก็แยกย้ายกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือกำแพงหรือก้อนหินซุมมะละกิยะฮูฟันยุซัลลิมอะลัยฮิเมื่อเวลาพบกันอีกเมื่อเวลาปะทะกันอีกเผชิญหน้ากันอีกหรือ พบปะกันอีกในช่วงเวลาระยะเวลาสั้นๆที่จากกันให้สลามใหม่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้ก็ถือเป็นหะดีษที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดรหัสหะดีษห้าสองศูนย์ศูนย์ท่านอัลบานีได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่ถูกต้องอยู่ในหนังสืออัสซอฮีฮะห์รหัสหะดีษหนึ่งแปดหกและในหนังสือซอฮีฮุนญามิรหัสหะดีษเจ็ดแปดเก้าต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีหะดีษบทหนึ่งก็เช่นเดียวกันมีหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซันตะฮะ อะฮะดุกุมอิลามัจลิซินฟันยุซัลลิมฟะอินบะดาละฮูอัยยะจลิสฟันยะจลิสซุมมะอิซากามะฟันยุซัลลิมฟะลัยซะตินอูลาบิอะฮักกิมินันอาคิเราะห์อัครญะฮูอบูดาวูดและติรมิซีหะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือเป็นจรรยามารยาทของหลักการศาสนาอิสลามเมื่อคนหนึ่งคนใดถึงที่หมายซึ่งในสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมีการรวมตัวกัน จงให้สลามแก่คนที่รวมตัวกันฟาอินบาดาละฮูถ้าหากว่าเขามีความต้องการที่จะนั่งร่วมกับบุคคลเหล่านั้นก็ให้นั่งซะหลังจากนั้นถ้าหากว่าเขาต้องการที่จะลุกขึ้น และออกจากสถานที่ที่มีการนั่งพูดคุยกันที่ประชุมกันก็ให้สลามเพื่อที่จะได้ขออนุญาต ออกจากที่ประชุม และท่านนบีได้กล่าวว่าการสลามเมื่อเขาได้เข้าไปอยู่ใน การประชุมหรือการพบปะในครั้งแรกเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับการที่เขาขออนุญาตออกจากในสถานที่ประชุมหะดีษบทนี้ก็ถือเป็นหะดีษที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันบันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดและติรมีซีในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูดห้าสองศูนย์แปดในบันทึกของอิหม่ามติรมีซีสองเจ็ดศูนย์เก้า และท่านอิหม่ามติรมีซีท่านได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้อยู่ในสถานะฮะซันท่านอัลบานีได้กล่าวว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์อยู่ในหนังสือซอฮีฮุลญามิอะห์รหัสหะดีษสี่ร้อย ลงมาดูคำอธิบายของท่านเชคพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมินอาดาบิสสลามวะซุนะนิฮิลลตีซันนะฮัรรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัยยุซัลลิมัรรอกิบุอะลัลมาชี คำอธิบายของท่านเชคพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านส่วนหนึ่งจากจรรยามารยาทในการให้สลามและแบบอย่างต่างๆที่ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นแบบอย่างเอาไว้นั่นก็คือการที่ผู้ที่ขี่ยานพาหนะจะต้องให้สลามแก่ผู้ที่เดิน ลิมาฟีซาลิกะมินัตตะวาดุละฮูวะตัดยีบิคอติริฮิ เพราะการที่ผู้ที่ ขี่ยานพาหนะให้สลามแก่คนที่เดินพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นการอะไรเป็นการถ่อมตน ไม่เป็นการอะไรเขาเรียกว่าทำเป็นคนที่หยิ่งยโส เพื่อที่จะให้ หัวใจ รู้สึกดีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เมื่อเวลา คนที่เดินพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้รู้ถึงความสำคัญของคนที่ ขี่ยานพาหนะได้ทราบถึงว่าเขาถึงแม้ว่าเขาจะอยู่สูงกว่าแต่เขาเป็นคนที่ถ่อมตน นี่คือความรู้สึกหนึ่งบางครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความรู้สึกของคนที่เดินอาจจะ เป็นความรู้สึกที่ดีก็ได้วายุซัลลิมุลมาชีอะลัลกออิด และคนที่เดินให้สลามแก่คนที่นั่งวัลกอลีลูอะลันกะซีรและกลุ่มชนที่มีจำนวนน้อยให้สลามแก่กลุ่มชนที่มีจำนวนมาก กลุ่มชนที่มีจำนวนน้อยให้สลามแก่กลุ่มชนที่มีจำนวนมากวัศศอกีริอาลันกะบีรและก็ คนที่มีอายุน้อยให้สลามแก่คนที่มีอายุมาก ลิมาละฮูมินฮักกิตเตากีรเพราะเนื่องจากว่าคนที่มีอายุน้อยจะต้องอะไรให้เกียรติแก่คนที่มีอายุมาก ฟะอิซันตะกออันมุสลิมานีฟะอินนะอักรบะฮุมาอิลัลลอฮิลลซียับดะอูบิสสลาม ส่วนในกรณีที่มุสลิม มาพบปะกันมาเจอกัน คนที่เริ่มก่อนถือว่าเป็นคนที่ดีที่สุดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิอันนะฮูกานะซับบากัลอิลาฟิอลินค็อยรอันเนื่องมาจากว่าคนที่เริ่มก่อนให้สลามก่อน เขาคือคนที่เรีบเร่งไปสู่การกระทำความดีวายุสตะฮับอัยดอนตักรอรุสสลามอิซาฟารกัลมุสลิมุอะคาฮูซุมมะละกิยะฮุวะลากานัตมุดดะตุนกอซีเราะห์ ท่านได้กล่าวอีกว่าด้วยอ้างอิงหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้กล่าวสลามกันบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเวลามุสลิม ได้แยกย้ายกันออกไปหรือได้จากลาพี่น้องของเขา แล้วก็ได้มาพบกันใหม่อีกในช่วงระยะเวลาสั้นๆในการอะไรเขาเรียกว่าในการจากลาหรือในการแยกออกจากกัน วะกอลายุสตะฮับลิมันอะตามัจลิซันอายุซัลลิมะอินดะกุดูมิฮิใครก็ตาม ที่ เข้าไปสู่ในสถานที่ที่มีการรวมตัวกันหรือสถานที่ที่มีการประชุมกัน จงให้สลามแก่คนที่อยู่ในนั้นในขณะที่เขาไปถึงในสถานที่แห่งนั้นวะกะซาลิกะยุสตะฮับอัสสลามุอินดันอินฮิรอฟและ ในกรณีเช่นเดียวกันเมื่อเวลาเขาต้องการที่จะอะไรออกจากในสถานที่ที่มีการรวมตัวกันหรือการประชุมกัน ให้เขาแยกย้ายด้วยกับการให้สลาม ต่อบรรดาผู้ที่นั่งประชุมกัน นี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องผู้ที่มีมาลองมาดูคำพูดของท่านเชคท่านได้กล่าวว่า มีอยู่สามเกร็ดความรู้ด้วยกันอันนะซุนนะอายุซัลลิมอัลรอกิบุอาลัลมาชีวัลมาชีอาลัลกออิดวัลกอลีลิอาลัลกะซีรวัสศอกีรุอาลัลกะบีร หนึ่งในแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้นั่นก็คือ ผู้ที่ ขี่ยานพาหนะจะต้องให้สลามแก่ผู้ที่เดินผู้ที่เดินให้สลามแก่ผู้ที่นั่งคนที่มีอายุน้อยให้สลามแก่คนที่มีอายุมากคนที่มีจำนวนน้อยให้สลามแก่คนที่มีจำนวนมากแล้วก็สาระประเด็นที่สองนั่นก็คืออิสติฮบาบุอินกออิสสลามอิซาตะฟัรรกัลมุสลิมานซุมมันตะกะวะลา กะซุรอัลฟัศลุวะตะกัรรซาลิก ท่านนบีได้พูดถึงในหะดีษในข้างต้นผมได้หยิบยกแล้วก็ ท่านเชคได้กล่าวว่าส่งเสริมให้มีการให้สลามซึ่งกันและกันเมื่อเวลาจากลากันระหว่างมุสลิมทั้งสองคนและเมื่อเวลาหลังจากนั้นเมื่อเวลาพบปะกันถึงแม้ว่าการ การแยกออกจากกันเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆก็ตามให้สลามกันบ่อยครั้งถือว่าเป็นสุนนะห์ ในสาระประเด็นที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอิสติฮบาบุสสลามิอินดันกิยามิมินัลมัจลิซิวะวูจูบิรัดดิฮิส่งเสริมให้สลามในขณะที่อะไร ลุกขึ้นจากสถานที่ที่มีการรวมตัวกันและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอะไรรับสลามการรับสลามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเช่นเดียวกันนี่คือสาระประเด็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็อินชาอัลลอฮ์มาพูดคุยกันในบทเรียนที่สามสิบเอ็ดในหัวข้อนั่นก็คืออิสติฮบาบุลมุซอฟะฮะห์ ส่งเสริมให้มีการจับไม้จับมือกันเมื่อเวลาพบปะกัน ก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์